ครับ สวัสดียามเย็นครับ กับบ่าวข้าวต้มมัดครับ มื้อนี้เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ อย่าฟ้าวเบื่อกันก็แล้วกันครับ มาเบิ่งไฮ่ข้าวครับ ไฮ่ข้าว หรือว่าข้าวไฮ่ครับ หรือว่าข้าวไร่นี่แหละครับ มื้อนี้ก็เลิกงานครับ ข้าวก็กำลังจะเหลืองครับ แต่ยังบ่เหลืองเต็มที่เทื่อนะครับ ก็มีแสงแดดอ่อนๆ มื้อนี้มาไล่นกครับ ว่านกก็เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำลายข้าวนะครับ กัดข้าว วัสดุอุปกรณ์มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ นี่ครับ ระเบิดปิงปองนะ หรือว่าลูกบอลครับ ระเบิดลูกบอลมื้อนี้ก็แล้วก็ไฟแช็กแค่นี้นะครับ เพราะว่าตอนท้ายๆ ไร่ครับ เขาจะกินหลายนะครับ เอาไปเบิ่งกันครับว่ามันสิได้ผลบ่ เอาประเดิมจากลูกก่อนเนาะครับ ประเดิมจากลูกก่อน คอยฟังเสียงกันแล้วกันครับ โอ้ย หูดับเลยครับ <laughs> นะครับ นกสามสี่ตัวครับ บินออกหนีไปละ เบิ่งสิได้ผลบ่ครับ นี่ครับ ยามแลงนี่เพิ่นมากินข้าว ข้าวที่เฮาปลูกไว้นี่นะครับ ก็บ่อยากให้มันสูญเสียไปได้หลาย ข้าวก็กำลังเริ่มอีจับเม็ดเหลืองๆ แล้วครับ สีเหลืองๆ แล้วครับ เม็ดเนี้ยครับ สีเหลืองๆ มาแล้ว เริ่มจะเหลืองแล้วครับ ข้าวเราใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ เอา ตอนนี้ก็ทางบ้านเฮาก็หลายแปลงนะครับ กำลังเกี่ยวกัน เกี่ยวกันได้ ปีนี้ก็บางคนก็บ่ไว้ใจฝน เกี่ยวเสร็จก็หอบแล้วก็สีทันทีครับ นะครับ แปลงของไร่ข้าวต้มมัดก็สิเป็นแบบนี้ครับ นะครับ มีข้าวเต็มแด่ มีข้าวลีบแด่ ก็ผสมปนเปกันไปครับ ก็ถือว่าบ่ดี 100% หรอกครับ มีได้แด่เสียแด่นะครับ หลังจากที่คราวก่อนมาทำว่าวไล่นกไว้ครับ พอดีบ่มีลมครับ นั่นนะครับ ว่าวที่ผมทำไว้ <laughs> พอดีเพิ่นบ่มีลมก็ขึ้นบ่ได้ครับ ขึ้นบินบ่ได้แล้วนกก็ได้นะครับ ทำให้มื้อนี้ต้องมาไล่ด้วยตนเอง เอาเดินเบิ่งก่อนครับ โอ้ย ข้าวก็ละเหลืองๆ แล้วครับ ใกล้สิได้เกี่ยวละ ผู้ใดว่างก็มาเกี่ยวซอยแด่ก็แล้วกันนะครับ ราคาตัวเม็ดข้าวนะครับ เอามาถึงช่วงกลางๆ ไร่แล้วครับ กลางไร่ ถ้ากลางๆ ไร่ละ ช่วงนี้ก็ท้ายๆ ไร่ที่แถวนี้ก็ข้าวก็สิกำลังจะเหลืองลายๆ แล้วนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจุดลูกบอลอีกจักลูกก่อนนะครับ เกือบแล่นหนีบ่ทันครับ หลุดมือ เอา นกปี๊ดติครับที่กินกันหลายๆ นะครับ นกปี๊ด นกเขียว มักมากินแกะกินปลานาข้าวนี่โลนเบิดนะครับ นี่ท้ายๆ ไร่แล้วครับ ช่วงท้ายๆ ไร่เนี่ยเพิ่นมักมากินดี ช่วงนี้ท้ายไร่ครับ ข้าวสูงเด้อครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเพียงเอิกใจผมพุ้นนะครับ เอิกใจเมืองใดติครับ เพียงหน้าเอิกนี่ครับ หรือว่าที่บ้านเฮาเรียกเพียงหน้าเอิกนะครับ แต่บ้านเฮาเอิ้นเพียงเอิกใจ